อ่าทุกคนนะคนดังมาแล้วบ่ไปแน่ไปแน่ไปแน่ คนดังนะ
โอ้ยเนาะ
เบิ่งแน่น้องนงมานั่งถ่าอยู่นี่นั่งถ่าคนดังนี่
อยากพบอยากพ่อเด้
โอ้ยธรรมดาต้องให้ตุกก้อนดอกมาถือเครื่องซอยนี่ โอ้ตะ เอาทุกคนนั่งนี่เนาะ
เออ
อยู่ทางไหนจุดก่อนแต่เขา
คนดังเฮา
ยักอยู่ทางใด
มาเจือ
คือว่าเล่นโตแต่จับบีบเด้อเนาะ
<laughs> บีบยังบีบยังบ่ให้สุดบีบยัง
บีบยังก็บีบแล้วมีให้บีบนั่น
อ่าบ่ให้สุดแม่บีบยังน่ะ
มีบอลบีบลงบ่
เออจับบีบห้ำได้เนาะ
อู้เราก็ย้านแล้วนี่เราบ่กล้ามาแล้วบัดนี้นะ
ก็จิมีแฮงวะ
<laughs> เรามีแฮงอยู่แต่เรานี่สิตายบัดนี้
ก็เล่นโตแต่ว่าอยากพบมันอยากพ่อนี่
เราโทรมาอยู่บ่
แล้วเฮา
อย่าติดใช้มังอื่นเด้อติดใช้นมนี่
เสียงมันจังแจ้งเนาะ
สิบ่ บนอื่นก็มาติดติดมง บนอื่นบ่ติดแล้วติดใส่นมเนี่ยมันจะมีแห้ง
ใช้บอลนั่นแหละบอลมันจะขาดนั่นแหละ
อ่านยังอยากยังมีแต่แฮงเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ เออ
โอ
เองนั่งก็ที่นั่งใช้
้
ไม่มันจึงดังครับ
อันนี้บ่
เอาแม่น้ำเย็นนะ
อ่ะนั่นไปนั่นแหละ
พวกเจ้าพิเศษก็เลยไม่กิน
น้ำ หนาวๆนี่
ผู้ใดมาตามหลังก็กินน้ำบ่เย็นเอา
<laughs> หนาวๆเดี๋ยวนี้นะบ่ห่วงดอกน้ำเย็นนะ
นางนางเจ๊
ฮะ
คืองามแถวมื้อนี้นะ
น่ะ
อ่ะแล้ว
มาแต่เก่าเลยจ้ะ
มาแต่เก่าบ่ได้งามบ่
บ่มื้อนี้งามแบบพิเศษ
ถ้ามาแต่เก่าบ่งามนะ
เอาบ่ฮะไปได้เสิร์ชมีครูสิมาหามื้อนี้เนาะโอ
แม่งามเป็น้พิเศษได้มื้อนี้นะ
คนดังรับตุก้อนสิมาหามื้อนี้
สิมีผู้มาหา
อืม
ผู้บ่าวได้สิมาหา
เนี่ย
เอ
ป้าฝนจนตกหลัดทางจะทำได้ละเจ้าเอ้ย
อ
บ่มาใช่บ่จักบ่
พี่น้องเอ้ย อืมบ่มาซะบ่จักน้ำท่วมทาง
ฝนตกหนักทางแล้วนี่
สองพ่อเพิ่นสิแต่งตัวงามแล้วสพี่น้องเอ้ย
อ้าวมันจึงได้พ่อกับเขาแน่
เพิ่นมีนัดได้นี่
เอ้ยคันเว้าติ
ฮะ คันเว้าแลแนวนั้นหาได้ซะ
อืม
เฮ็ดได้ข่อยสิมีแฮง
ยังมีแต่แฮงอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้นะ
เออ ว้ายแนวใดก็อยากมีคือกันหั้นแหละเนาะ
อ่า <coughs> ยังบ่มีบ่แฮงดีเนาะ
ก่อนมานั่งได้ไหมสารมานั่งได้ไหม
นั่งจังนั่งเขาก็คัดสมาธิใช่แล้วแหละ
เฮ็ดได้เฮ็ดได้โอ้ย
เออปกติใช่ไหม
ตีเฮ็ดแล้วนะ
เดี๋ยวนั่น
<laughs> บ้านเฮาเฮ็ดเนาะ
เห็นบ่แนวมันง่ายตีแล้วแหละวะ
ไม่หลายเดือนเนาะ
ลมพัดเย็นดีเลยเนาะ
ฝนตกแล้วได้นี่
ป้า
หาโขหากินกับไรเฮ็ดได้ได้พวกเจ้า
นี่คือหนาวเลยเนาะ
อืมมันหนาวเมื่อคืนนี้
ได้แล้วเนี่ยก็ได้
เมื่อคืนนี้เจ้าฮู้บ่ว่าคอยนอนแบบใด
คนงามปฏิ
นอนแบบใดลองบอกสิฟังดูนอนแบบใดเว้าดูเอาเว้าดู
นั่นแบบบ่ห่มผ้าบ่ได้
เนาะ
นั่นแบบบ่กางมุ้งหรือบ่ห่มผ้า
ห่มผ้ามันก็หนาวอยู่แล้วเนาะ
เออ
บ่แม่นว่ามันบ่หนาว
นอนแบบใดซะบอกได้ไหม
ห่มผ้ามันก็หนาวคือเก่าเหรอ
นอนแบบใดคืนนี้นะ
โอ้ย ก็นอนแบบคนโสด
<laughs> เนาะ
นอนแบบคนโสดนอนแล้วจกซะกระจกแหล้วเนาะของแนวผู้เดียว
นั่นแหละ น่ามันเว้าแหละ
ป้าเพิ่นแฮงบ่ธรรมดาเนาะ เอาสองมาได้ผลนะบ่ได้ธรรมดาได้
อ้อมาหาคนดังเนาะ หาคนดังต้องเอาให้คุ้มว่ะนานๆสิได้มา
ระวังกล้องแตกเด้อ
สองกล้องเลยมื้อนี้
สองกล้องเลยบ่าวสี
สองกล้องแล้วบ่ได้ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าสาระน้อยงามเป็นพิเศษ แถมกล้องอีกกล้องหนึ่ง
กล้องเดียวหับบ่ไหวพุ่นว่าต้องได้สองจึงหับอยู่
เอ้
เดี๋ยวพ่อและสาวหลานน้อยจึงตีใช่ไหม
คนดังจั่งซี้แหละเขานะ
โอ้ยพี่น้องฟังว่า
สาวน้อยก็เห็นตู้ก้อนจักเทื่อแหละเคยพ้อกันจักเทื่อล่ะ
บ่เคยได้
ยังบ่เคยบ่
เห็นแต่ในโทรศัพท์แหละ
อืม
แล้วก็หล่ออยู่ได้ล่ะ
รอบ่
รอได้จริงเราก็รอได้
หล่อได้
ถ้าบ่เชื่อถ้าเบิ่งปริมาณ
ถ้าบ่เชื่อค่อยฮอดจะไปหาพุ่น
<laughs>
เป็นจั่งใดความรู้สึกเราสิมาหาเราเทือนมื้อนี้
อืม โอ้ยตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้น
สิได้ บ่ตื่นเต้นสิได้พ้อผู้ชายหั้นนะ
อ๋อ
โอ้
คือคนบ่เคยพ้อผู้ชายแท้นี่เว้านี่บ่
<laughs>
อู้เว้าเป็นตาอกใจอีหลีแล้วนะเว้านี่ มีแต่ทอมน่ะยืนอยู่นี่เนาะ <laughs> มีแต่ทอมมีแต่กะเทยจักนี่วะ
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นบ่ถือหำมานำบ่ยืนช่องๆอยู่
เอาแล้ว
โอ้ยน่ะป้าหำอยู่เฮือนบ่จ๊ะ
ได้ยินข่าวว่าสิมาหาตื่นเต้นอยู่บ่สาวละน้อย
อืม
ตื่นเต้นได้
เต้นอยู่เนาะ มีความตั้งใจสูงอยู่เนาะ
ผมถึงจะสูงนะมีอะไรพี่น้องเอ้ย
ป้าตะ ใจจะเต้นตึกตึกตึกเฮ็ดได้ว่าสิได้พ้อผู้ชายกับบัดนี้แหล้ววะ
บ่
แต่เพิ่นก็ยังไม่ทันเข้ามาเนาะ
คันเรามาเราแล่นกอดเจ้าเลยเฮ็ดได้ซั้นน่ะ
แล้วแล่นกอดพวกกระปบติ
เออ
เอาแล้
เอายังว่าสิบีบอยู่
ว เอาแล้วว่าสิบีบเราเนาะเมื่อกี้นี่
ยังว่าสิบีบแล้วอยู่
ฮะ
บ่
บีบเข้ามาแตกก็ได้สิได้ใส่งาน
อา
จะยีให้มันแตกแล้ววะ
เออ
แกยังว่าแล่นก่อนเราก่อน
บีบพอมีแรงก็พอแล้ว เสร็จแล้วน่ะตุก่อนโทรมาบ่
บ่ฮับจะบ่
ไผโทรมาแล้วแต่เอื้อยใดความสะดวกเอื้อยใด
เอ้ยเอาแน่กับบ่เป็นหยังบ่ได้กับบ่เป็นหยังเอ้ย
อ่าแล้วแต่เอื้อยใดเดี๋ยวนี้ เนาะ
โลจ้า
เอาแล้ว
เอาแล้ว
โลจ้า
ก่อนสิอกหักอีกแล้ว
โทรผิดคือคิดฮอดเนาะ โทรผิดหรือคิดฮอดเนาะ
อืม
ไผ เอ้าดาราบ่ได้ว่างได้อ้ายจะเบิ่งแน่นี่
เพียบวะ
เออ ดาราบ่ได้ว่างได้จะเบิ่งแน่นี่หันกล้องให้เบิ่งก็ได้ค่ะมีแต่คนสวยๆงามๆหนุ่มหล่อๆค่ะ อืมแต่ว่าบ่แม่นผู้ชายหำปะปะไว้อยู่เฮือน
ว่าไว้ในเมียบ่สิหลัดว่ะ
เออ บ่ได้แม่นผู้ชาย
แค้นแค้นให้ลูกแทนแหละ
หำเพิ่นเว้าว่าแขนไว้ให้ลูก <laughs> บ่ได้ถือหำมานำกันถือหำมานำผัดยันสาวละน้อยขายเพราะว่าอันข้างหนึ่งเจ้าว่าเท่าไดหกล้านบาทผู้สองข้างก็ได้เลยสิบสองล้านบาท
อืม
ฉันสิใช้ชีวิตนี้เนาะ
รวย เออ
สองคนสามคนนี่มันเอาไปขายบ่ดีมันยัง
ชีวิตนี่ทำสิใช้ อ่า
สามคนนี่มันเลยเอาไปขาย
ที่ว่า
ชีวิตนี่อันบ่ต้องจน
อืมไม่ต้องจนอีก
เพราะว่านั่งอยู่ก็รวยบ่มีผัวก็รวยได้
อืม อืม
ใครอยากรวยมาเห็นคือสาวละน้อยเด้อผู้ใดมาละปาดเอาหำโลด
ก็
เอาแกนทำไปขายบ่
ปัดกลับมือ
เอาแต่หำได้คนบ่เอา
ปัดกลับมือแล้วเป็นมันเมื่อเลย
อะไร ว่า จ้า นั่นแหละย่านขายหำแล้วก็ผมทำงานก่อนวะ <laughs> มามาหาน้องดูน้องขายหำโลดโอเค แล้วย่านข่อยขายหำ
ไปขวัญใจคนเดิม
เป็นคนเดิม
เราย่านขายหำเราก็เลยว่าเออเท่านี้แหละวะไอ้ไอ้
เฉลิมพลมาลาคำ
เรา
ทำงานก่อนวะ
เราก็ย้านเนาะว่าเราขายหำเนาะ
ผู้นี้บ่ขวัญใจนะ
อ้าว ขวัญใจชาวละน้อยฮะ
แม่น
หมดทุกคนที่โทรมา
เด้
คนโสดเนาะมีแต่ผู้โทรมามาล้มมันบ่
เออ คันสิเอาผู้เดียวผัดเจ้าหน่อยอกหักตามๆกันเจ้าสิจะได้ไผสิหับผิดชอบ
บ่
ทบไปเพื่อ
ในโลกนี้ก็มีแต่
เพื่อเลือก
คัน
สาวละน้อยผู้เดียวเนาะ
บัดนี้อยากแบบลมกันหลายคนเข้ามาบัดเดียวเด้ซะ
มาบาเดียว เอาเบิด
เจ้าสิไหวบ่ล่ะเนาะ
เฮ้
เลียนคิวเลยวะ
<laughs> เจ้าสู้ไหวบ่
ยินบ่ ข่อยป้องเขาห้องเลย
คือสิโหดเด้
ป้องเขาแล้วออกมาทีละคนเลียนคิวอะไร
เออ
อู้บ่ได้หลายคนอีหลีเนาะ
อื
อันนี้แหละคนโสดข่อยบอกว่าอย่าให้ข่อยโสด
ม โอ
น่ะ
อืม
้
ถ้าข่อยโสดแลหนุ่มหล่อหรือว่าหนุ่มไทยใจกล้านั่นร้อย
อืม
อืม บ่สวยแต่ใจดีได้ปากหมาอยู่ได้แต่หักจริงได้หักไผกะ
เนี่ย อืม
บ่เคยตัวผู้ใด
หน้านี่แม่นมันน่าจะเบิดบ่นี่สาวละน้อยแถวนี้นะ
อ่าบ่ หน้าพ่อหน้าแม่นั่นแหละ
โอ้มูลหลายได้สนิเนาะ
แม่ มันหลายนะ
ลูกสาวหล้าซ้ำบ่บัดนี้
โอ้สาวหลาความบ่ลีเลย
บ่
ชื่อหล้าน้อยซื่อๆเออ
ชื่อละน้อยซื่อๆ หล่าก็บ่หล่า
ลูกหลานผู้กก
อืม
บ่นั่นนั่นบ่
ผู้ที่สาม
เอ
อืม
อ
บ่ได้หล่านะ
เบิ่งเบิ่งจังหวะนี่แบบเพิ่นตั้งใจว่าจะเออหล้าน้อยเป็นลูกสาวหล้าบ่เนาะใช่แบบอยู่นำกันแบบอยากมีเพิ่มเบิ่งนี่เนาะ
ไผ
ว่าพ่อกับแม่หั้นแหละ
เอออ้าวว่ามันลูกแต่ละคนที่ออกมาก็มันอยู่ที่ความหักของพ่อแม่
น่ะ
พ่อแม่หักกันมันจะออกมา
แม่นๆๆ
พ่อแม่ว่าอารมณ์ร้อนได้พ่อแม่ต้องหักกันถึงจะมีลูกออกมาถึงจะผลิตลูกได้
บ่เออ อืม
อืม
ถ้าพ่อแม่บ่หักกันเฮาเจ้าข่อยก็บ่ได้ออกมาดอก
โอ้ยจังว่าตอนเมา
<laughs> ตอนเมาตอนเผลอบ่
บ่หรือว่าอัน
ตอนลืมตัวบ่
เจ้าน่ะตอนเมาบ่ โอ้
สงสัยแหละ
ข้อยนี่บ่ฮู้
สงสัย
บ่ฮู้ตอนใด
เออบ่เสิร์ชนี่สงสัยว่าตอนเมาข่อยนี่
จักตอนใดวะ ตอนเมา
สงสัยเลย
ออกมานี่ย้อนว่าพ่อกับแม่หักกัน
โอ้
อู้ว่าไปแล้วบัดนี้เนาะ
นี่นาละลายได้นาสาวละน้อย
อืม
พ่อพ่อให้กันหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตอนนี้มันเบิด
อืม
โดยโดย
ถ้าผู้ใดมาให้เอื้อน้อยเบิ่งหัวหนึ่งแม่นแล้วติ
อ้าวบ่เว้าสิได้หัวบ่ได้ผัวสิได้ลูกบ่สิ
แม่นแม่น
อืม
แม่นแม่น
ไปอันนี้อันเอากับกอไม้ไผบ้านบ่
<coughs> นี่แหละข้างหลังนะใกล้ๆแล้วนี่ไปบ้านกัน
ฮะ เฮ็ดหยัง
เนี่ยเหงาใกล้ๆนี่ก็มาที่บ้านกัน
เงาใกล้ๆนี่
อ่า
เออคันสิเอาก็
สาวเราน้อยบ่จำเป็นต้องมีผัวแม่นบ่บัดนี้ฮะ
<laughs>
ท้ายปีหัวปี
อืม
ข่อยบอกว่าแล้วข่อยบ่อยากโสดคันโสดแล้วมันยาก
เนี่ย
แล้วมันยากเนาะ
ถ้าข่อยเลือกร้อยคนนี่ข่อยเลือกคนหนึ่งอกหักตามๆกันอีกข่อยก็เลยบ่เลือกไผ
แหน่
เออ
เลือกไผใจก็เจ็บก็เลยบ่เลือก
โอ
คันเอาแล้วเอาเบิดโลด
้
อื
ซะแล้ว
เห็นบ่ตู้ก้อนกับตู้พายคันว่าตู้ตู้พายมาหาข่อย
ม อืม
แล้วตู้ก้อนอยากมาอ่ะก็มาแต่ว่าข่อยเอาข่อยเอาเบิดซองข่อยบ่เอาผู้เดียว
อืม <coughs> อืม
ตุกก้อนตุกก้อนสิมานี่เพิ่น
ในใจอยากได้สองบ่
ฮะ
โทรนัดบ่คือไปได
บ่ได้บ่รู้ได้
อืมบ่ฮู้
เออ
แต่ก็รับเพิ่นอยู่เนาะ
เนาะ
ก็ฮับผู้ใดมาข่อยก็ฮับบ่ว่าแต่ตู้ก้อนกับตู้พายได้ล่ะ
อืม
อย่าว่า
แก่แล้วเนาะ
อืม
ต้อนรับด้วยตู้พายหยังวะ
คนเลย
บ่แล้วผู้ใดมีหำมา
<laughs> เอาแล้ว
ผู้ใดมีหำแล้วมาโลดข่อยฮับเบิดอืมสิหนุ่มไทยหนุ่มลาวบ่รู้
เออ ได้เบิดเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าเด็กน้อยน่ะข้อยบ่เอาข้อยมักผู้เฒ่าเว้าง่ายๆเออ
เอ อ
ถ้าเพิ่นมาวันนี้ก็ต้อนรับมื้อนี้เนาะ
คัดเลี้ยงเนาะเด็กน้อยเนาะ
แม่น
โอ้คัดเลี้ยง
อันเด็กน้อยน่ะข้อยขี้คร้านเลี้ยง
เออ
คันผู้เฒ่าใครแน่เลี้ยงข้อย
อืม
คันมูลหลายข้อยแฮ่งให้ขาย
แฮ่งมักแม่นบ่
โอ้
แฮ่งอยากพามาอยู่นำกันเลยแม่นบ่
ขายแล้วมาอยู่นำข้อยโลดมันจั่งบ่เสียเวลา
อืม
ย่างไปย่างมาข้อยบอกว่ามาอยู่นำกันนี่
มันยากเนาะ
อืม
อืมหมดเงินแล้วก็เราก็ไปหาขอทาน
ดัง
เชื่อบ่คันเบิดเงินแล้วก็ไปหาขอเอาเราก็ได้
ก็ดังแท้ตลาดหมดแล้วว่ะ
อืมนั่งแถวตลาดนั่งแถวใดก็ได้เงินนะซุมื้อนี่ขนาดย่างตามทางยังได้เงินคนอื่นดอกบ่ว่าบ่แม่นข้อย
แม่นบ่
โอ้เรื่องคุมื้อนี้เนาะ
เลยเลยเลยพี่น้องไงเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
บ่ตื่นเต้นตู้ก้อนสิมาหา
ตื่นเต้น กินข้าวก็บ่ลงเลยแม่นบ่อยากข้าวแม่นบ่
กินข้าวบ่ลง
บ่มามื้อนี้แบบคือว่าน้ำหนักคือสิลดๆลงบ่
หลุดบ่
เบิ่งตามสังเกตเบิ่งจะแล้วบ่
อ่า
บ่ได้บ่รู้แล้วบ่มีแนวสั่ง
บ่บ่บ่
ถ้าอยากถ้าอยากรู้ต้องซื้อแนวสั่งมาให้
บ่สั่งว่าไปได้เสิร์ชเพิ่นผอมลงบ่
แม่นผอมลงนะ
ผอมบ่ ผอมลงติ
แม่น
หุ่นดีหุ่นดี
บ่ได้อ้วนคือเก่าติ
บ่
แต่แล้วนอนคนเดียวหลายโพดเขานะ
บ่แม่นบ่บ่แม่นใส่กางเกงใหญ่บ่ ใส่กางเกงใหญ่ใส่เสื้อใหญ่บ่ได้ใส่หับตะปุตะปิบ่จัก
หรือว่าลมบ่าวดึกแล้วนอนบ่อิ่มแล้วผอมลงไปสิบ่
บ่ได้นอนหลายคืนแล้วได้
น่ะ
ผู้บ่าวโทรมาก็รับเพราะว่าคนของใจ
โอ
โอ้้สมพอ
ทีแรกนะว่าสิบ่เอาแล้วหนุ่มไทยเจ็บ
อ่า
เออ
อกหักจากหนุ่มไทยแล้วว่าบ่เอา
โอ้
บัดผลสุดท้ายก็เจ็บบ่จำ
อืม
อืม
มี
ลมหนุ่มไทย
บัดโทรมาเพิ่นมีแต่หนุ่มไทยบ่
ยังเอาคือเก่าเนาะ
เออบัดโทรมาผัดมีแต่หนุ่มไทยบัดนี้ค่ะ
คันบ่ลมบ่บ่มีผู้ลมแม่นบ่
อ้าวบ่ล่มผัดอยากได้หำ
น่ะ
โอ
มีแต่หนุ่มไทยเด้
อื้มมีแต่หนุ่มไทย
แสดงว่านอนดึกนี่เนาะ
อืมก็เลยนอนดึก
เพื่อเพื่อ
ตีสองหาตีสี่เจ้าก็เบิ่งแหน่
อ๋อบ่ได้เด้อเด้อเอิ้นแจ้ง
อ่า
อ๋
นะ
เนาะ
อ
แต่
รอบเช้าซะเนาะเออ
แต่แต่หัวแลงก็มันมันใช้บ่ได้เด้เพราะว่าพนักงานทหารตำรวจเพิ่นอ่าเลิกราเลิกการมาเอาข้าวเอาน้ำให้ครอบครัวกินแล้วเพิ่นเพิ่นเล่นโทรศัพท์นะ
อืม
ของเราอันกระจอกก็เลยบ่ได้มีสัญญาณ
สัญญาณบ่มี
ก็เลยรีบตอนเวลานั้นบ่
เอ อ
มันดูดบ่ได้
ก็เลยรอท่าตีสองพู้
มันอาศัยแต่ว่า <laughs> ถ้าตีสอง
ป๊า
คือยามช่วงดึกเนาะ
หาตีสี่
อืม
ตอนหัวแรกนี่ยังรับได้บ่รับไว้เนาะรับพักผ่อน
มันจั่งเล่นได้ หัวแลงนี่เรารับพักผ่อนซะก่อน
เออ
อืม
จากที่ว่าอั่นสี่ห้าโมงแลงไปหาสองทุ่มหั้นนะเราก็
อื ม
ปล่อยเขาลิ้นก่อนเนาะเพราะว่าเขาอยากลิ้นน่ะเนาะ
อั่นคุยได้ตอนนั้นหั้นนะคุยได้เล่นได้หั้นนะแต่ว่าสองทุ่มขึ้นไปแล้วเราเล่นบ่ได้เราก็รับเอาบัดนี้ค่ะ
อืม
รับ
ช่วงนี้เขาไปก็เป็นนะข้อยก็เป็น
บ่รับชั่วคราวข้อยว่าสิยัดเข้ารูให้มันแล้ว
เอาแล
มันมักห้มุนเด้
วฮู้อีกแล้วบ่อีก เอฟ ซี เบิ่งเขาคิดได้ละน้อย
ฮะ
เขาคิดได้
อ้าวมันมีจักรูข้อยอยากถามนะ
อ่าเขาคิดได้บัดนี้
คันเจ้าคิดใส่แต่รูเดียวน่ะเจ้าก็เออ
เนาะ โอ้
เจ้าเข้าใจเจ้าเข้าใจผู้เดียว
เขาเบิ่ง คน
เจ้าเข้าใจผู้เดียวหั้นแหละเออ
<laughs> เว้าได้หยัดอยู่ฮู้สิฮู้เนาะเขาผู้เบิ่งเขาคิดได้บ่ฮู้หยังก็บางคนก็สงสัยบัดนี้นะ
ข้อยบ่เข้าใจนำเจ้า แล้วสิบ่อันนั้นบ่หนุ่มหนุ่มไทยเว้าให้ตู้ก้อนน่ะเพิ่นเพิ่นดีพอบ่
ฮะ ไผ
เพิ่นดีส่ำใด
ไผ
หน้าตาดีหน้าตาหล่อที่ว่าหนุ่มไทยแชตมาหาข่อยนะที่มาเว้าใส่ข่อยว่าถ้าข่อยเอากับตู้ก้อนกับตู้พายนะสมกันแล้ว
บ่
แต่ว่าบ่ได้สมแบบกิ่งทองใบหยกได้ล่ะ
ชมแบบใด
สมแบบอันพี่เน่ากับโลงผุเพิ่นว่า
โอ
ข่อยบ้อกว่าการที่เว้าให้เขานี่ตัวเองดีพอบ่จังเว้าให้เขาตัวเองก็บ่ได้ดี
อืม
อื
อืม
ถ้าตัวเองดีสิเว้าให้คนอื่นหยังคนอื่นกิน
ม
แม่น
ข้าวอยู่เฮือนเขา
อืม
นอนอยู่เฮือนเขา
อ่าอ่า
อืม
ประเทศเขาเขาบ่ได้อยู่ประเทศไทยเจ้า
อืม แม่น
เออแต่ว่าแม่นหนุ่มไทยก็บ่ได้แม่นว่าสิชั่วเบิดกุคนแม่นบ่
เออ
แม่น
บ่ได้ชั่วเบิดประเทศได้เฉพาะบุคคลคนที่เว้าให้ข่อยเท่านั้น
อืม
อ่าอ่า
อืม แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่กล้าโทรว่าบล็อกข่อยถิ่มข่อยเดือดร้อนบ่ข่อยบ่ได้เดือดร้อนเด้
น่ะ
เออ
น่ะสบายหูอีกเนาะ
เออ
ก็มีคนโทรมาลิ้นนำซุมื้อ
อะโอ้ย
ยังมีอยู่เนาะ
โทรศัพท์ข่อยจนหมุนคิดเอาไป
เออ
จนบ่มีเวลาสะ
เอ
เออ
เว้าคนดังซี้แหละ
คันข่อยอยากคุยนั่นเออ
อ
ออกมาน่ะ
สามสิบก็มีสามสิบสอง สามสิบสามก็มีสามสิบห้าก็มี
อืม
รุ่นหกสิบห้ายังมีแต่เจ็ดสิบน่ะยังบ่ได้เคยพ้อจักเทื่อ
อื
เออ
อยากพ้ออยู่บ่
มื้อนี้แหละอย่าพอนะ
ม
มื้อนี้สิพ้อเจ็ดสิบติ
เออเจ็ดสิบแล้วนี่เจ็ดสิบแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่
มันสิเป็นจั่งใดเจ็ดสิบนี่เนาะ
ตื่นเต้น
สิพ้อแบบเป็นๆเลยแหล้วเนี่ยเจ็ดสิบ
สิพ้อแบบเป็นๆโย่งๆเลย
<laughs>
อันนั้นแหละสิดีใจแหละ
โอ้ถือว่าถือว่าตู้ก้อนมาตู้พายมานี่ก็มีดราม่าชัดๆน้อยๆก็หลายเนาะ
แม่น
อืม
ก็บ่เป็นหยังหรอกว่า
อ้าวสิเป็นหยัง
คือมันเป็น
กินข้าวเฮือนไผเฮือนมัน
ถ้ามีดราม่าความรู้สึกเป็นแบบใดซะเจ้าซะ
อืม
ข่อยปรี๊ด
ก็ปี๊ดบ่
เออข่อยด่าโลดทักมาข่อยก็ด่าโลดข่อยสิยอมคนติถ้าเฮา
เออ
อืม
บ่ผิดเฮาด่าโลดเด้เฮาด่า
อืม
อย่าว่าเครียด
เฮาก็บ่ได้ผิดอีกเด้
อย่าว่าเครียดยูทูบเบอร์มาถ่าย
มาถ่ายบ่
อุ้ยเกลียดหาสแตกไปซะ
ย้อนพวกนี้แหละมาถ่ายตลอดทุกมื้อทุกมื้อ
เอาแล้ว เฮ็ดให้ได้ข้อยถูก
เออ
มี เอฟซีมาด่ามาเว้าให้
คนถูกเว้าญ้อนเนาะ อืม
บ่แม่น
อะนะ โอ
ถ้าสมมุติ้ว่าบ่ได้เอื้อยได้น้องได้พี่น้องอ่าหมู่คู่บ่หรือว่ารุ่นอ้ายรุ่นน้องมาถ่ายก็สิบ่มีไผก็สิบ่มีโอกาสได้เห็นเฮาเด้
อืมแม่
เออเ
อืม
นๆ
พราะว่าเฮาสิมุดอยู่ไห้อยู่ฮู้น่ะมันเป็นไปบ่ได้มันมันบ่แม่นฮู้กระปู
เออ เออเออเออ
อืม
บ่แม่นกระปูเนาะคนเนาะ
มีหยังบัดนี้เออ
ถ่ายรูปเจ้า
โอ๊ย
ถ่ายรูปคนงาม
รูปคนงาม
เออข่อยอยากจ่อยเด้เฮ็ดจั่งใดข่อยจั่งสิจ่อย
ส่งให้ทุกก้อนเบิ่ง
อันนี้ก็เริ่มจ่อยแล้วเด้นี่ก็ได้
บ่
อือ
อดอีก
อดอีก
เนาะเดี๋ยวจักสองทิศพอดีเลย
พอดีเขาลง
พอดีซ้ำเก่า
อดนอนบ่
บ่ว่าเว้าความ
เออเออ
ฮะ
จริงเด้นี่เจ้าเจ้าหลุดลงจากจากมื้อนั้น
เออความจริงบ่ เออแม่นแล้วบ่
บ่
มื้อละอิดนี่
เสิร์ชเคยมาตลอดดีเนาะ
แต่ตอนนั้นอ้วนบ่
แม่น
ตอนนั้นเรามาครั้งแรก
ตอนนี้บ่ได้อ้วนติ
ก็หลุดหลุดลงงามมื้อนี้
งามบ่
งามงามกว่าในคลิป
งามเว้าความจริงเด้นี่
พังคักๆข่อยสิบ่ให้สาวเหมยลื่น <laughs>
<laughs>
ลื่นได้ได
เพราะว่าข่อยต้องลื่นสาวเหมยความสวยหั้นนะ
โอ
เออคือเรี
ข่อย
้
ยกว่าลื่นลื่นเรื่องหุ่นเหมือนเนาะ
ต้องบ่ให้เลาลื่น เออบ่หุ่นข่อยก็สิเอาน้อยกว่าเลาอีก
เออเอาลื่นบ่หรือเอาลื่น
เออ
<laughs> ข่อยก็สิเอาลื่นเลาอีกจากแต่ว่า
เออ
คันเสียขนาดนั้นมื้อหน้าเขาก็บ่กล้ามาหาเจ้าแล้ว
น้ำหนักจะเท่าไรเกาะน้ำ
อ้าว
เนาะ
หนักจะเท่าไรเกาะ
อืม
น้ำหนักข่อยนะห้าสิบหก
โอ้มันจะลื่นแล้วจะลื่นแล้วต้องไปหาอีกสามหนึ่ง
เออ เจ้าห้าสิบสามบาทนี้ข่อยเอาสี่สิบสาม
น้ำหนักลื่นเดะ น้ำหนักลื่นเดะฟังดีๆเดะ
เออนักลื่นนักลื่น
อีหยังนะ
บ่สมมุติมาถ่ายผัดเอ้าผู้ถูกถ่ายผัดคือผีนี่บัดผู้มาถ่ายผัดงามบัดนี้นะยูทูบ
อ่ะ
เออ
เบอร์ผัดงามบัดนี้โอ้ย
งามงามเจ้าก็งามคือกัน
ข่อยต้องงามกว่ายูทูบเบอร์
บอกเจ้าก็งามคือกัน
เจ้าได้งาม
ฮะ
เออ
ข่อยงาม
เจ้างาม
ยูทูบเบอร์เขาสิได้ออกกล้องจักเทื่อ
อืม
เออถ้าบ่ค่อยเห็นดอก
สิได้ใช้
เออ
ย้อนว่าบ่กล้าออกย้อนมันบ่งามเลย
บ่งามหรือบ่กล้าออกบ่มั่นใจบ่
แม่นบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจบ่
เออ นั่นแหละ
เออ
แม่น
โอ้แสดงว่าแบบนั้นติ
แม่น
ความคิดของข่อยผู้เดียวได้อันนั้น
คือคือคนงามนี่เขามักมักเปิดเผยเนาะ
อ่า
อ่า
เออ
กล้าเปิดเผยได้
โดยเฉพาะ TikTok เห็นบ่โดย TikTok
อืม
อ่า
มีแต่ผู้สาวงามๆออกออก
แนวนั้นบ่ ข่อยคิดผู้เดียวแหละซั่นแหละ
ออกกล้องออกหยังหั้นนะ
อืม
อืมถือว่าขวัญใจปัจจุบันนี่ก็หนุ่มไทยคือเก่าเนาะ
เป็น แม่นเจ็บบ่จำ
โอ้แล้วเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยากมาหามาหยังบ่คือไปได
เพิ่นนะเพิ่นอยากมาอยู่แล้วถ้าว่าเพิ่นร้อยว่าถ้าเพิ่นบ่ร้อยเพิ่นก็อะ พี่ไม่ว่างค่ะพี่ทำงาน
อืม
จบอืม
คนบ่ร้อยบ่แบบนี้
อ่าบ่ร้อย
อืม
ถ้าผู้ใดมากับผู้นั้นร้อย
นี่ก็เบิ่งเนาะตุก่อนสิร้อยบ่เหมือนตุก่อนนี่
ตูก่อนนะอ้อยย่านกาย
ไกลเลยบ่หรือไกล
ไกลเฮือน
กายเฮือน
ไกลเฮือน
ไกลเฮือนเลยบ่ได้อะบ่ได้นั่น
ไปบ้านไปแล้วก็
เจ้าก็เบิ่ง
แหละเออ
ยันไกลเลย
แน่เออ
กลายไปบ้านไปแล้วก็
ได้
นาปะคา
ได้ยินข่าวแว่วๆแต่ว่าว่าตู้ก้อนสิมาสาวเราน้อยเลยแต่งโตถ่าว่า
เออ
จากที่ว่าจากสภาพที่ผีกลายเป็นคนบัดนี้
อืม แต่งถาตุก่อนโดยเฉพาะ
แต่งถ่าตู้ก้อนโดยเฉพาะบางคนสุดท้ายก็ลอเกอร์
หายากได้ตุก่อนสิมาหาเนาะ
ซั่นบ่
แม่น
ยากเด้เราสิไปหาคน
โอ้ย
ทุกคนมาเคยมา
ตุก่อนนี่
ง่ายได้ดอก
บ่
ลมสาวได้เราเว้า
เราบ่ได้หาคนง่ายๆติ
โอ้ย
แม่น
บ่ว่า
หายากเด้
มื้อนี้แหละ
อืมนี่แหละเพิ่นละมาก็ได้
ทำใจก่อนเด้อ
ถ้าผู้ใดบ่ดึงดูดเราอีหลีเราบ่ได้มาหาเด้
ว่าบ่นำลาสิ
แม่น
ตุก่อนน่ะ
โทรให้เว้านี่
ฮะ
อืม
ว่าบ่
บ่บ่ถามบ่
เว้าเห็นหยัง
เอามาฮอดชิเลยแล้วนี่มีหยัง
ลองลองว่าลองเบิ่งดูบ่
สิมาหาข้อยแท้บ่ว่าสิ
เอาไปละ
มาขอยได้บ่ตู้สิมาอยู่บ่
เว้าแล้วจะเว้าหลายได้
ฮะ
บ่ได้เลย
ว่าบ่ได้
เว้าแล้วจะเว้าหลายเพราะว่าข่อยก็เว้าหลายอยู่แล้วคันเว้าหลายแล้วมันบ่มีผู้ใดฟัง
เออ ว่าสิลองโทรเบิ่งว่าฮอดไสแล้วเฮ็ดนะ
แม่นบ่สิมาหาข้อยมาหาข้อยแท้บ่ว่าสิ
สิมาข้อยแท้บ่แม่นแท้บ่
เออ
ถามเบิ่ง
ข่อยสิต้มไก่ต้มเจ้าถูกไก่กินแม่นบ่
เออให้มันโลด เอาไว้นี่
บ่ให้เจ้ามาดำนาซอยนาข่อยเพิ่นแล้ว
เออ
แห้งมาค่ะ
เออให้มาครับ
แฮงมา
มา
เอา
คัก
ลำนา
ลองว่าเบิ่งเด้อ
อืม
อืม
เราสิหับเอาลองว่าถ้า
ฝ่ายสนับสนุน
เอฟ ซี อย่าหาเรื่องใส่เด้อนี่โทรศัพท์สาวละน้อยเจ้าน้อย
ก็เราสิ
เออ
พัดว่าบ่มีตาซะ
เออเออเออ
อืม
บ่ลองโทรลมกันซื่อๆบ่เป็นหยังนะเราเราสิซื้อ
ยกขึ้นได้ไหมของเจ้านี่ของเจ้า
เอออันนี้ของของสาวละน้อยเด้อ
เออ เออ
สีดำกันได้ซับก็ได้
อันนี้โทรศัพท์ของอันอันนั้น
ยูทูบเบอร์
ของข่อย
ยูทูบเบอร์เออ
เออเออเออ
ฮัลโหลสบายดีเจ้า เอ้าใช่ได้ยินข่าวยินข่าวว่าตู้ก้อนสิมาหาสาวละน้อยเนาะกายเฮือนละบ่เนาะ
โอ้แล้ว
อ๋อสิ
อนุสิทธิ์
ป้าไปฮอดทางเลขสิบปุ
อนุสิทธิ์อนุสิทธิ์
อะ อ๋อเลข
อนุสิทธิ์
อนุสิทธิ์
เอออนุสิทธิ์
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปยังกันละ
โอ้ยเห็ดได้ละโอ้ยหีพังบ่ได้โอ้โห โอ้ยขอโทษค่ะ
พอมาแม่บ่ถามแม่
คือ ลมมันลมมันแห้ง ฮะ โอ้ยก็อยู่พี่แหละเนาะครับผม
อะไรครับไม่ได้หรอวะ
มาฮอดที่เลยแล้ว
ไปเอ็ดเปเลอนาปะค่านะ
เอาเลย ไทยก็มาแล้วบัดนี้
สาวเราหน่อยเดี๋ยวว่าเจ้า
แล้วพูดว่าเจ้าได้หน่อย
เอาสาวละน้อยได้เว้านำนี่ได้ โดย
มาโลดค่ะ
มา มาเราบ่ได้ให้มือได้
ไปว่าแน่นอนบ่ให้ไปเมื่อไปบ่ได้ถือข้าวถือน้ำมาได้บัดนี้
มีให้กินอยู่เนาะข้าวนั่นเกลือก็บ่ได้อึด
ไปฮอดแล้วก็ เจ้าได้ใช้ข้าวเจ้าได้ใช้บักพริกเกลือปลาแดกไปวันนะนะ
มีเบิดนะเอ้ยบ่ได้ยากนะสาวละน้อยบ่แม่นว่าคนขี้เหนียวปานนั้น
อยู่น้ำ อยู่พ้นยานานั่นเขาว่าเขาคบไปเลยทั้งไก่พ่อ
อ้าว
มันก็ได้เป็นพอ
สาวละน้อยบ่มีนะไก่คันเจ้ามาก็มีแต่สิต้มให้เจ้า ต้มเจ้าและให้ไก่กิน
คันว่าเนี่ยเป็นเจ้า
โอ้ยมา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 
ทางแวนี่
อ่า
ปืนต้มยังบ่เปื่อยบัดนี้เช้าละน้อยสิมาต้มไว้มันเปื่อยเขาจะกินบ่
เปื่อยซะบ่บ่ได้เปื่อยนะ
หานเขาหานเขาได้เลยเนาะ
โอ้ยสิไปลัดเอาคันบ่หารเขานะ
อย่าติดต้มไม่ไกลอยู่
อย่าเหลือแต่กระดูกแล้วบัดนี้
ย่านทั้งหมดนั้นบ่ย่าน คนเนี่ยบ่ย่านตายย่านหยังนี่
อ้าวย่านอยู่ซะบ่
เชื้อช้างช้างป่าไร
อย่าสิเว้านะในโลกนี้ตู้ก้อนบ่มีหยังสิให้ย่าน
ก็ย่านเช้าล่ะผู้ลงเฮือนนี่บ่
ป้าโตบ่แม่นธรรมดาแล้วคันย่านนั่นชาวละน้อยก็
เจ้าจุลวดลอยกับตู้ก้อนเด้อ
โดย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 อ่ะอ่ะซาซาพิษซาแมนก็ขอโทษขออภัยค่ะ
เออตู้ตู้ก้อนแปดดอกได้นี่ไหน
อ้าวสิบสองสาวละน้อยสิบสองเคยเจออยู่บ่
เออคนก็คิดดีเนอะขึ้นไปมันฮอดที่สองเจ้า
อ้าวโดย
บ่ยอมอีกแล้วกัน
มันจังเข้ากันเนาะมันจังไปกันได้ซั่นไปกันบ่ได้เด้
เข้าไปทางใดบ้านเจ้าเนาะค่อยบ่ได้ไปจักเทื่อได้ว่า
อ้าว
นี่
บอกแล้วรถบอกแล้วรถบอกแล้วรถแคม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมียูทูบเบอร์ไปรับเอา
คันว่าไปทางปะคานั่นค่อยค่อยไปทางบ้านหงมันอันนั้นพุ่นล่ะ
เออขี่มาทางนั้นแหละขี่มาทางบัตรบัตรนั้นนะดี
เอาไปยังพุ่นพี่ใดละกบมาพี่ใด
ๆลัดที่ก็ได้ตี
ค่อยสิไปโพธิ์ยานาง
ถึกแล้วถึกแล้วทางถึก
เออพ้นยานางทางนี้ก็เข้าได้ทางเลขสิบก็เข้าได้บ้านเดือก็เข้าได้บ่ลูกอ่าต้องมาบ้านชัยเพชรพี่
จันพวกเขาได้ดอก
อ่าแม่นเข้าได้ทุกหม่อง
บ่ได้ค่าดอก
อ่า
มามา
มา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 
แล้วเราบ่พาเจอ
ฝากเครื่องเสร็จหรือยัง
สิไปที่นี่ล่ะ
โดย
ดีโชคดี
โดยโดยโดยอ่าขอบใจหลาย
อืมเคลียร์กันเรียบร้อย